ลาซานญ่า เมนูอิตาเลียนสุดคลาสสิกที่คนรักอาหารห้ามพลาด ลาซานญ่า ลาซาน่าเป็นอาหารอิตาเลียนที่โด่งดัง และเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก ด้วยรสชาติที่เข้มข้น และความหลากหลายของวัตถุดิบ ลาซานญ่ากลายเป็นเมนูที่ไม่ว่าใครก็สามารถเพลิดเพลินได้ ตั้งแต่มื้ออาหารครอบครัวไปจนถึงโอกาสพิเศษ บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเมนูแสนอร่อยนี้ พร้อมเคล็ดลับการทำลาซานญ่าให้อร่อยเหมือนต้นตำรับ ประวัติความเป็นมาของลาซานญ่า ลาซานญ่าเป็นเมนูเก่าแก่ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอิตาลี คำว่าลาซานญ่ามาจากคำในภาษากรีกโบราณว่าลาคาเนนซึ่งหมายถึงแผ่นแป้งแบนๆเมนูนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นในแคว้นเอมิเลียโรมันยาเอมิลีรามานาของอิตาลี โดยนำแป้งพาสต้ามาเรียงชั้นสลับกับซอสเนื้อและชีส เป็นเมนูที่มีทั้งความอร่อย และความสร้างสรรค์ วัตถุดิบสำคัญในลาซานญ่า1 แป้งลาซานญ่าแป้งพาสต้าที่มีลักษณะเป็นแผ่นบาง 2 ซอสโบโลเนส บาลาดนีซอสเนื้อสไตล์อิตาเลียนที่ปรุงด้วยมะเขือเทศ 3 ซอสเบชาเมล เบชาเมลซอสขาวเนื้อครีมที่เพิ่มความนุ่มนวล 4 ชีสนิยมใช้มอสซาเรลล่าชีส ริคอตต้า และพาเมซานชีส เคล็ดลับการทำลาซานญ่าให้อร่อย 1 เลือกวัตถุดิบคุณภาพดี มะเขือเทศสด ชีสคุณภาพสูง และเนื้อบดใหม่ 2 การจัดเรียงชั้น เริ่มด้วยซอสเนื้อตามด้วยแป้งลาซานญ่า และชีส ค่อยๆ สลับชั้นให้สวยงาม 3 อบในอุณหภูมิที่เหมาะสม ตั้งเตาอบที่ 180 องศาเซลเซียส และอบประมาณ 30-40 นาที ประโยชน์ของลาซานญ่า ลาซานญ่าไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการจากโปรตีนในเนื้อสัตว์ และชีส รวมถึงวิตามินสระอินอจากมะเขือเทศ ใครที่กำลังมองหาเมนูอร่อย และมีคุณค่าทางอาหาร ลาซานญ่าคือคำตอบที่ดีที่สุด ลาซานญ่า อร่อยได้หลากหลายสไตล์ นอกจากลาซานญ่าสูตรดั้งเดิมแล้ว ยังสามารถปรับเปลี่ยนสูตรให้เข้ากับความต้องการ เช่น ลาซานญ่ามังสวิรัติที่ใช้ผักหลากชนิดแทนเนื้อสัตว์ หรือลาซานญ่าแบบไทย ที่ผสมผสานเครื่องแกงไทยเพิ่มความจัดจ้าน หากคุณกำลังมองหาเมนูที่ทั้งอร่อย และดูดีบนโต๊ะอาหาร ลาซานญ่าคือเมนูที่ไม่ควรพลาด และอย่าลืมแชร์บทความนี้เพื่อช่วยเพิ่มสีและดึงดูดผู้อ่านมาสนใจเนื้อหานี้มากขึ้น